ยังอีก
เริ่มร้อนแล้วดิ
ตาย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 
ร้อนแล้วดิร้อนแตก
ตายตายตายแตกแล้วหนึ่งเฮ้ย ตายละไอ้นั่นตายละ
วิ่งได้ใคร
ยังมีตัวอื่นมาอีก
จำได้
มีมีเสียงตรงแถวตู้คอนเทนเนอร์แดงอ่ะ
เยอะจริงๆของเยอะจริงๆจริง
มันแบบ
นู่นไงนู่นไงนู่นไงเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระยะไกลไม่เห็นกว่าเลยชื่อ เฮ้ยอย่ายิงงั้นดิ
ตายตายกูยิง
เอาตาย
แชมป์แชมป์มีซีแม็กเหลือเปล่าวะเจ็ดเฮ้ยเจมเข้ามาอ้าว
อ้าวดีจีแซดมา เฮ้ยชวน
จะบอกว่าให้เข้ามา
ไอ้สัสแม่งดักกูอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
ชวนดีจีแซดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดี จี แซด
แม่งหมอบเลยเว้ยหมอบเก็บกล่องเลยเว้ย
แซด ไอ้ตรงนั้นยังมีคนอยู่บอกว่าจะเดินเข้าไปเก็บปืนมันสักหน่อยสงสัยมันจะเอาซีแม็กมาลืม
เฮ้ยมันวิ่งไล่ใคร
เฮ้ยใครใคร
อยู่ตะข่ายตะข่ายตะข่าย
เออ ต้องยิงใครวะ
มันยิงโล่ ปล่อยไปเถอะเปลืองกระสุนแชมป์มีกระสุนให้เปล่าวะ
กระสุนซีธรรมดา
เฮ้ยผมผมมีจะเอากระสุนป่ะ
เออ ซีแม็กอะ
ตาเนี่ย มีเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใช้ไปเถอะ
ซีซีแม็กเหรอ
สตาร์แน็กอะ
สตาร์แม็กก็มีสตาร์แม็กก็มี
ซีแม็กเอาอันเดียวพอ
อ้าวไม่มีนี่หว่าไม่มีไม่มี
ซีแม็กมันมีแต่ว่าต้องผสมเอานะ มันเหลืออยู่สิบนัดเองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ามีวันหนึ่งเอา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 เก็บเก็บเก็บ เต็มนะกระสุนเต็มนะ
เต็มอ่ะโอเค
รีบไปตาม
เข้าผิดเซิร์ฟอีกโอ้ย
มันมีมันมีตัวกระโดดขึ้นมาเกาะกลางอ่ะแล้วผมยิงยิงทิ้งอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังตรงรถมีตัวหนึ่ง ใช้จีสามหก
รถถังรถถังรถถัง รถถังตัวนึง
รถชนมีอีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เยอะจริงๆ
เดี๋ยวรถถังตัวนึง หน้าไม้มันยิงติดกันจึกจึกได้นี่ไม่ตาย วิ่งยิงแล้วต้องรออีกแป๊บ
เฮ้ยมีคนเข้ามาคนเข้ามา
ตรงไหนอะ
ด้านหลังรถนั่นแหละ
อ๋อด้านหลังเห็นแล้วตัวผู้หญิง
รถชน รถชนกัน
ไม่ใช่มีตัวผู้ชายเข้ามาด้วยเออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหมดไอ้เหี้ยเฮ้ยกลางถนนเลยเออล่วง
อีดวงไอ้สัตว์ได้เลือดเลย
ยิงยิงมันไปโดนจึกหนึ่งอ่ะแต่ประเด็นคือกระสุนหมด มีอะไรบ้าง มีคาตาน่าด้วยนี่หว่ามีบังเกอร์โอ้ยมีบังเกอร์ด้วยเดี๋ยวผมไปเก็บของแป๊บนึงนะเอามาเอามาทำแลนด์มาร์ค
ระวังหน้าระวังนะ
โอ้โหผีแม่งเยอะว่ะ
ขึ้นยากบอกเลย
ลงไปไม่ได้แน่เลย
อย่าไปเลยอย่าไปเลยเสี่ยง
เฮ้ยไม่เป็นไรของไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยตัวตัวตัว
มัน มันจะไม่มีคนช่วยสู้อ่ะดิ
เออมันจะไม่มีใครช่วยสู้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งกระโปรงไว้แป๊บไปเก็บดีกว่าเพื่อความปลอด
ไอ้ก๊อฟมันวิ่งอยู่ตรงหน้าประตูละ หน้าประตูละเห็นไหมทางปากทางเข้ามีอยู่ซ้าย
ประตูไหน
เนี่ยปากประตูตรงเนี้ย ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยรถชนไอ้สัส
เลือดเลย ทำไมประเด็นเซิร์ฟนี้มันหนักหน่วงจริงๆ
แม่งขับรถมาชนกูแล้ว
<laughs> เจมส์พุน่าสงสาร
อ้า
คนเกิดอีกแล้ว ที่ดวกเกิดเยอะจริงๆไม่เลิกมึงรวยยังไง
ไอ้เหี้ยกูจะเดินไปกูก็โดนฆ่าอีก
โอ้ยมีซีแม็กด้วยเฮีย
โอ้แหลมเลยผีเยอะ
เฮีย เยอะ
โดนเขา
กี่
เยอะ
กี่แม็กกี่แม็กกี่แม็กรีบขึ้นรีบขึ้น
โอ้ยเหี้ย
ยิงโคตรแรงเลยสัส
ปืนแม่ง ไอ เอ็ม ไอ ชัวร์เลย
เออ ไอ เอ็ม ไอ เสียงมัน ไอ เอ็ม ไอ ปัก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 
แรงขนาดนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นไปช่วยวาง
มาหน้ารถแล้วนี่หว่า
เหี้ย
เฮ้ยใครเหยียบหญ้าวะ
เฮ้ยเฮ้ยมีข้างล่างคนคนคนมาคนมา
ตรงไหน เฮียแล้วผมไม่ได้อยู่ข้างบนเกาะกลางเลย
อยู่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 หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาล
ฮะหน้าโรงพยาบาลเลยเฮียแล้ว
เออ
อ๋อไม่ใช่อาจจะเป็นเสียงเจดก็ได้มั้ง
ไม่ใช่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 อีกคนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่เสียงผมเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีนี่ไอ้นี่ไอ้ก๊อฟอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่หลังบังเกอร์เนี่ยอยู่หลังอยู่หลังไอ้ถังไอ้คอนเทนเนอร์ที่สองอ่ะ
เออ
ผู้หญิงนะตัวผู้หญิง
ครับหมดครับ ซีซีแม็กเอาป่ะมีสามสิบสี่นัด
เอาไปเอามันขึ้นมาแล้วมั้งอ่ะ
ยัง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 
เฮ้ยซีแม็กนี่มีแปดสิบเอ็ดนัด
เก็บไปเลยเก็บไปใช้เลย
ในสกาในสกา แป๊บ เอาซีแม็กป่ะ
อ่าอ่ามาใส่มา เอาเอาที่น้อยที่สุดอ่ะ
อ่ะ เอาเอาซีแม็กเอาที่น้อยที่สุดผม
เอ
stack ไปแล้วดิมันเหลือสิบห้านัดเองนะ
อเอา เออเออเอามา thank you แค่นี้แหละ
เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน ยังไม่ใช้
ไปใช้เลย มีฮันนี่สักกระบอกไหม
มีมีมี อยู่ตรงไหนอ่ะ
มามาขอขอขอเดี๋ยวนี้นี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเอาบังเกอร์วางให้ก่อน
มึงเห็นกูกันไหมอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างล่างอ่ะ เนี่ยเดินอยู่เนี้ย เดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาข้าง
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้วางมือก็ได้
ระวังนะมีคนอยู่ตรงข้างล่าง ตรงหน้ารถอะหน้ารถชนอะ
ๆอืม มันมีหน้ารถชนแล้วก็หน้าบังเกอร์เนี่ย คอนเทนเนอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูตรงนี้กูยิงขามันได้ ยิงไม่ได้เนี่ยเหี้ยยากบัง
ยากบางเลย
สัตว์เอ้ย
หญ้ามันแข็งขนาดนั้นแหละมันยิงทะลุไม่ได้
มันมองไม่เห็นไงถ้ายืนถ้ายืนเฉยๆมันมันมองไม่เห็นยากแต่ถ้าเกิดเล็งเข้าไปแล้วมันเห็นยาก
เอาฮันนี่ใช่ปะ
เออเออเออมีป่ะ
มีมีมี
อุ้ยสองตัวเลยบนเขา
อ่ะอ่ะอ่ะตอบละฮันนี่
เขาไหนวะ
ตรงฝั่งเนี้ยแชมป์มองไปตรงๆเนี่ย หลังต้นไม้อะ
เขารถชนใช่ไหม
ไหนวะ
หลังหินเนี่ย
อ๋อโอเห็นแล้วเห็นแล้วหลังหิน
ไม่ใช่เขา มันกลัวกูเข้ากันขนาดนั้นเลย
โอ้ยระเบิดมาอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกนี้นี่
อุ้ยไอสัตว์ เอส วี ดี
ฮะ
เอส วี ดี
มาดีอะไรมา
หวาน
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาชัวร์
โอ้ยสามคนเลย
เดี๋ยวมันขึ้นมาชัวร์เลย
สามคนเลย
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่หน้ารถหมดเลยเห็นนะสามคนอ่ะ
เฮ้ยมันกำลังมันกำลังขึ้นมานะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงไม่ได้หรอ
มันกำลังขึ้นมานะ
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ทำไมก็ทำไม
เฮ้ย
อะไรแม่งอยู่ตรงไหน
ก็ตายแล้วมึง
ปืนไม่อยู่นัดเดียวเฮีย
อยู่ข้างบนนี้ เอาเลยสไนเอาเปล่าเอาเปล่าสไนเอาเปล่าเอาสไนเอากูเปล่า
เฮ้ยจะตายจะแตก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 มันจะแตกแล้วหมอบแล้วน่ะ
เออมันจะแตกมันจะแตกมันหมอบไปแล้ว
มีคนจะขึ้นคนหนึ่งด้วย
ไม่รู้อะไรดีดิ
อืม กัดไอสัตว์ผีกัดตาย
เฮ้ยอย่าลองอย่าอย่าอย่าขึ้นมาเหยียบตรงนั้นสูงนะ
อุ้ย
ไปข้างล่างข้างล่างมีคนไหม
เหี้ยตกว่ะ
เขาบอกแล้วระวัง
มันผมยิงมันเยอะมากอ่ะมันน่าจะตายอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนวะ เอส วี ดี อ่ะ
เบบี้ดีอยู่บนหอคอย อยู่ข้างล่างแล้ว
โหมันโดดลงหอคอยแล้วผมยิงเยอะมาก
โอ้ยแตกแล้วแชมป์สองคนขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยไปเก็บเอดี
แชมป์ขึ้นไปแชมป์เออยิงมัน
สัตว์
เราแตกหรือมันแตก
เราแตกด้วย
มันแตกมันแตก
มันมันแตกเยอะ
มันแตกสามแตกสามเหลือ
สรุปมันหรือเราวะ
เอส พี ดี เหลือ เอส พี ดี เหลือ เอส พี ดี รีบเข้ามา
เออ
สอนหน่อยสอนหน่อย
เออเออเออ
รู้แล้วรู้แล้วกำลังเกิดกำลังเกิด
เหลือ เอส พี ดี เหลือ เอส พี ดี คนเดียวเลยอยู่ด้านหลังเลย ตรงหอตรงหอ
อุ้ยเอาเอวีดี มีคนเอาตัวไหนมาแจก
ไก่อีกแล้วไอ้สัตว์ ยิงแตกไปสองครับมันต้องเล่นแบบนี้ครับมึงขึ้นกูลง <laughs> มึงขึ้นกูลงเออ
ไอ้ ตรงตรง <laughs>
เพราะของที่แตกไปไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่หรอก เก็บไอเก็บปืนเข้าไปอะแชมป์สกามันมีซีแม็กอยู่เดี๋ยวจะไว้ยังไงก็ได้ถ้ายังมีซีแม็กเยอะ
อืม มันจะเก็บได้ไหมเนี่ย
เอส วี ดี อยู่ตรงไหน
ไม่เยอะ เอฟ วี ดี อยู่ตรงหน้ารถเลย
ผมอ้อมหลังไปแล้วนะ
ตามไปด้วย
เฮ้ยเหี้ยมันเอาสกามันเหรอวะเนี่ย เฮ้ยข้างบนหอมีคนเกิดเหี้ยเป็ด
บนหออะไรวะ
ข้างล่างมีระเบิดไหมไอ้สัตว์
ขอวิทยุ
งั้นหยิบระเบิดมาเลย
เกมเมื่อไหร่จะเข้าตรงนี้เนี่ย
ไม่มันโยนระเบิดใส่กูเนี่ย
อ๋อคิดว่าเจมมีระเบิดโอ้แย่จุง
เฮ้ย นั่นไง เอส วี ดี
โอ้ยหอคอย
เฮ้ยบนหอวิทยุมีคน
ไอ้สัตว์
ไม่เยอะชิบหาย
ตายแล้วหนึ่งบนหอตายบนหอตาย
เหลือ เอส วี ดี เหลือ เอส วี ดี
เอวีดีมันเดินเดินฉีกออกไปด้านด้านหิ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 นด้านซ้ายหินด้านซ้ายด้านขวามึงหน่อยอ่ะ
อุ้ย
ได้นะ
ใครยิงกูวะ
เห็นเห็นเห็น
หอวิทยุหอวิทยุ
หอวิทยุตายแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยใครยิงตัว
ไม่รู้
แต่เลือดไม่ลด
เอสวี ดี อะดิ
โดนนะแต่เลือดไม่ลด
แสดงว่าอยู่อยู่บนเขายิง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอืมอืมอืมไม่โดนเว้ยอืม ไม่โดนไอ้สัส
มันยิงจากไหนวะ
นี่ไงหินข้างหน้าเนี่ย
เห็นละมันมีตัวเดียวใช่ปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
มันไม่มีทางเลือกแล้วมันไม่มีทางเลือกแล้ว พูดจริงมันไม่มี
ตัวเดียว
เฮ้ยมันจะตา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 ยแล้ว
ทางเลือก
ตัวเดียวที่หน้าพี่โดนยิงข้างๆ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เนี่ย
โอ้ยมีคนซ้อนหลัง
เดี๋ยวแม่งยิง
อ้อมันอ้อมันอ้อมันบวกแล้วเข้าไปบวกแล้วเอ็กซ์ดี อ้อมัน
มีคนเกิดมีคนเกิด
ล่วงไหม แตกไหม
ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ ยเหี้ย กระสุนหมด
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
สอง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  ไว้แล้วกู
โอ้ยเสียดายเฮ้ยดีอีกนิดเดียวอ๋อมันมาข้างหลังเต็มเลยนี่หว่า สี่ตัว
ข้างหลังไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
แม่งโดนข้างหลังซ้อน
สี่ตัวสี่ตัว
อยู่ของเพียบอะ
สี่ตัวโอ้โหแม่งคือแบบไอ้เหี้ย มามากูมาใหม่สัตว์แป๊บนึงใจเย็น
เอาใจเย็นลูกพี่ตอนนี้กูไม่สู้
เอาอะไรเข้าไป
มันไปอีกแล้วตัวหนึ่งนุ้ย
โหมาเต็มเลยว่ะ แต่ต้องเก็บของก่อน
แสดงมัน แสดงไม่ปั๊มดีเอ็กเต็มที่เลยนะ
โอ้โห มา
เจ็ดเกิดยังวะ
มาเกิดแล้วแบบจะร้องไห้อ่ะ
ทำไม
หลังเขา
โอ้แม่งเยอะจริงๆโอ้โห
เกิด <laughs>
กู เปานิ่งเลยงานนี้
ตายยัง
ยังเร็วๆ
เกาะเกาะกลางอะหมอบไว้มันโดดขึ้นได้แค่ทางเดียว
ไม่ใช่มันมีคนมาอีกทางหนึ่งด้วยตรงนู้นน่ะตรงตรงร้านฮอตตกอ่ะ
มีคนเข้าไปข้างหลังอีกคนหนึ่งนะเว้ย
ไอ้เหี้ย D D S E Z เนี่ยมัน มีไหนวะ
แม่งช้าแม่งช้า
มันอยู่เคลียร์ มันอยู่เคลียร์ ไอ ดี เอส อ่ะ
บอกบอกมันเอาไอ้ตัว D D A อันนั้นมาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกมันก็ได้ ไอ้เหี้ยเกม
เฮ้ยมันประชิดแล้วเว้ยมันประชิดแล้ว
โอ้ไม่เกินหลังเขาไอ้สัตว์
กูสวยละ
อ่ะออกไปแล้วนี่หว่าไอ้ เกมมันไม่อยู่แล้วนี่
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มันตอนนี้มันอยู่ตรงไหนอะ
มันเดินไปมันมันเดินข้างหลังไปอีกตัวสองตัวสองตัวโดดไปแล้ว
อยู่ตรงข้างล่าง
รถชนสองตัว
ตอนนี้ ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
ด้านหน้ากูหนึ่งคน
อยู่ตรง
รถชนรถชนรถชน
ทางขึ้น
รถชนสองตัวเลย
มีใครอยู่หลังหินอยู่ปะ
มันเข้าไปแล้วสองตัว
เออมันนี่แค่จะหลัง
กูกูอยู่หลังหิน
มา
โอ้ยลุงเงียบถือทนายเข้ามาเลยก็ดี
มาเกิดในพื้น
เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ไอ้สัตว์
มาเกิดพื้นที่แบบเจ็บปวดมากอะ
มีอีกตัวหนึ่งซ่อน
อืม
แล้วมันเข้ามาแล้วมันซ้อนแล้วไอ้เหี้ยเจ็ดไม่มีปืนจริง
แต่แชมป์มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยิงมันไม่ได้ กระสุนจะหมดแล้วด้วยเนี่ย
ใครเกิดอีกวะ
ซ้อนกูอีกแน่ๆเลย
มันเอาอะไรออดชิววางไว้อยู่อ่ะ
ใครเกิด
ใครเกิดแล้วก็ยิงไปสิ
สองตบสองตบ
กูยิงไม่ได้มันตัวทอง
ทำไมเกมไม่เข้ามาสักที
เข้ามาแล้วกูตายตลอดอ่ะ
ตายหมดตายหมด ตัดแต่เล่นกับกูด้วยเหรอ
ตายหมดนี่กี่ตัว
โอ้สี่ตัว
สี่ตัวตายหมดเลยเหรอ
เออ
เอา เอฟ วี ดี อ่ะ
อีอยู่ข้างนอก <laughs> สับไรเกิร์ล จะเล่นกับฮันนี่กูเหรอ
ไปละอ้อมหลังเลย เอฟ วี ดีละ
เร็ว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 โอ้สี่แม็กกูได้สี่แม็กแล้ว เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนใช้ ไอ เอ็ม ไอ นี่แหละครับ
วิ่งมาแล้วแชมป์
โอ้ยโอ้ย
เออมาช่วยกูหน่อยกูกลัว กูกลัว
ไอ้เหี้ยแหละไอ้เหี้ยอะไรเฮ้ยหลุดโอ้โห
โอ้โหพันนี่เต็มเต็มตัวไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ทางนี้เลย
แป๊บนึง รอเกตวิ่งก่อน
กูกลัว
นี่กูเอาปืนไปทิ้งใช่ไหมเนี่ย
กลัวแล้ว
ต้องไอตัว เอส วี ดี ตัวเดียวเลยนะตอนนี้
อยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะตอนนี้ไอ้เดีย มันไม่ช่วยเพื่อนมันยิงไงนะเว้ย
กระสุนหมดมั้ง ยิงยิงผมไปประมาณห้านัดอะไม่โดนสักนัดอะ
เดี๋ยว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 มีคนมาอีกแล้วอ้าวไม่ใช่นี่หว่าเจมมาเนี่ยเฮ้ยเก็บของเลยเจม
กู
ข้างหลังอ่ะ
เอาเหรอ
เก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เก็บให้หมดโอ้ให้เกลี้ยง
เก็บ เก็บยาก่อน
เก็บ ให้เหลือ เซฟมีสองตู้อย่ากลัว
เต็มแล้วเซฟอ่ะ
โยนโยนไว้ตรงเกาะกลางเดี๋ยวผมเอาใส่เซฟอีกเซฟนึง
ไอ้แสบ
ผม
กู
มัน
ลืม
ต้องการหลัง
หมดเหรอ
ไปผม
เขาอีกแล้วเอ้ยหลังเขามีคนเดินไปไอ้หลังเขามีคนเดินไป
ตัวผมมาดิ ชวนชนตี้ชนตี้
ไม่มีใครมีตี้ตอนเนี้ย โอ้ยปืนหายไปไหนหมดวะ
อยู่แถวๆนั้นลองลองหาดู
อุ้ยอุ้ยใครยิง
หลังเขามี
ลืมไป
กูใครยิงกู
คนวิ่งไปแล้ว
ใครยิงกู
ยาป่ะมึงอ่ะ
มันยิงกูจากตรงไหนวะ
โน่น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 เห็นป่ะ
เดี๋ยวว่างๆต้องเอายามาใส่ทางไว้ละ
มันมันขึ้นกูลงไหมกูบอกแล้วกูเล่นสุดมันขึ้นกูลง
เดี๋ยว
มันขึ้นกูโดดลงไปยิง
หลังเขามันไปแล้ว
ชนตี้กันหน่อยดิ
กูชอบพันนิ่งจริง
นิดนึง
ชวนตี้ก่อนดิ
นิดนึงนิดนึง
เออชวนเลยครับชวนเลยยืนหลบๆไว้นะ
ผมวิ่งอยู่ผมชวนไม่ได้
ใครว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยข้างหลังเต็มเลยแชมป์ชุดเต็มทั้งนั้นเลยข้างหลัง
เออมันจะเล่นกับเรา
หลังไหน หลังไหน
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยแก๊งเดิมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไม่มีเลือดแป๊บนึง
เอฟ วี ดี ยังอยู่ไหมเนี่ย
ออกเนาะน่าจะออกไปแล้วมั้ง
ผมอยู่ทางรถชนเนี่ย
มันขึ้นเขาไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่มีเลือดแป๊บนึง
ทางรถชนนี่ไม่ใครปะ
อยู่แถวนั้น
มีเต็มเลย
ผมอยู่ตรงรถชนพอดีเลย
กลับมันเดินมาแล้ว ขึ้นมาแล้วสองตัวสองตัวใส่ก้านะ
กูใส่ก้าเลยเหรอโหดร้ายไปปะ
เออ ต้องอ้อมลงต้องอ้อมลง
ผีเยอะผีเยอะ
มันมาสามสี่ตัวอ้อมหลังไม่ได้นะ
โอ้ยเหี้ยข้างหลังก็ยิงกูอีกเหี้ย
ไม่ใช่ไอ้ก้าเนี่ยของนี่หว่า
นี่ไงเห็นละเห็นละ
มันอ้อมแล้วไหม
มันอยู่ทางขึ้นอยู่ทางขึ้น
มาอยู่ตรงทางขึ้นดักให้อยู่ดักให้อยู่
เยอะเยอะเยอะมันโดนผีตกอยู่ มันโดนผีตกร่วงแล้ว
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
แข็งใจไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้
โอ้ยฮันนี่ฮันนี่
แข็งใจไว้ล่วงล่วงไม่กินล่วง
เฮ้ยมีฮันนี่มีฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ไม่ถือพีซี
ประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้ามีคนเดินเข้าไปแล้ว
เอ็ม บล็อก
ไปเดินอยู่ข้างล่างวะ
แตกไม่เสร็จ
เฮ้ยระวังระวังก๊อฟหลังข้างหลังมันมีตัวนี้อยู่
ตรงไหนตรงไหน ทางขึ้นมีอยู่ไหม
อยู่ตรงหอวิทยุหอวิทยุ
ไม่มีทางขึ้นไม่มีแล้ว
หอวิทยุมันอยู่หอวิทยุ อันนี้นะเฮ้ยโดดขึ้นไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
สแต็กปืนก่อน
ตายเกิดน้อง
ไม่ถือ พี เค เอ็ม เลยเว้ย
เดี๋ยวตีกับแป๊บ <laughs> เดี๋ยวชวนตีก่อน
แม่งยิงกันตาย
มันมีคนเข้าไปจำประตูหน้าคนหนึ่งนะเว้ย
เยอะ
โอ้ยที่อะไรเนี่ย
ขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ยเดินไปทางนี้แล้ว
ไม่ไม่มีความแม่นเลยเนี่ย
มาอีกแล้วเกิดให้เหี้ยเลย
อุ๊ย
มาไม่จบไม่สิ้นสักทีเสร็จ
เฮ้ยไม่เกิดอีกแล้วเหรอ
ผมกำลังจะโดดขึ้นนะ ได้เกาะได้กอริลล่ามาอันนึง
เฮ้ยมีมีมีแบ่งไหมเนี่ยมีอะไรมาแบ่งบ้าง
กูไม่มีอะไรเลย
นะนะ
เก็บไม่ได้เลยเมื่อกี้
กูเสียไปหมดเลยสสกากูหายหมดเลย
อืม
เฮ้ยผมมีล็อกเกอร์สองล็อกนี่หว่าลืมไป
เออ
วางสิเออวางสิเออ
เออ
เฮ้ยข้างหน้าหินคอนเทนเนอร์แดงมีคนกำลังจะไป
โดสิโดดิ เออมีเยอะแยะแถวเนี้ย
ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ค่อย
พวกมัน
ตรงนั้นไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่หรอก
พวกมันอ่ะ มันจะขึ้นหอวิทยุกันอ่ะ เฮ้ยเจดระวังตรงนั้นไม่มีหอวิทยุอยู่ โดนฮันนี่ยิงร่วงนะเว้ย
แต่ตอนหน้านี้ไม่เอาใช่ป่ะ
อ่ากระเป๋าเต็ม
ไม่ใช่กูไหมแต่กระเป๋ามันเต็ม
<laughs> อุ้ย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 
ได้เธอยิงจากบนนู้นเลยเหรอ
เอาแล้วออกมาเล่นดู
เออให้เขายิงเถอะ
อันอันอันนี้ผมมีไหนละ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่เอาละ
เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ที่ผมอุ๊ยอุ๊ยโดนยิงไอ้เหี้ย
รถเยอะปะรถเยอะปะ
เลือดไหลเลย
อืม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย เดี๋ยวยิงกูดิ พร้อม
กูยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมเก็บของอยู่ใจเย็น
<laughs> มันยิงมาจากตรงไหนบนเขาเหรอ
อืม หรือว่าอยู่ฝั่งโน้นวะตรงบังเกอร์ฝั่งโน้นวะ
เออนั่นไงอยู่บังเกอร์ฝั่งนู้น
หน้าบังเกอร์
โอ้
โอ้
เหี้ยเฮ้ยอะไรระเบิดวะเมื่อกี้
โอ้ย
จะยิงแม่งยิงไม่ได้เลยเนี่ย
หันไปหาล็อกเกอร์แป๊บ
เฮ้ยมีคนเดินมาข้างล่าง
ปั๊มปั๊ม bandage ให้อันหนึ่งได้ไหมเลือดไหลอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเดินมาข้างล่าง
เออเออฟ้าให้ด้วยฟ้าให้ด้วยเดี๋ยวจัดการให้
ปั๊มให้หน่อยโอเคขอบคุณมาก
ตามแล้วตามแล้ว
มาบวก
มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันขึ้นเราลงอ่ะ
ก็โหผมไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
อยู่กับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่กับผมนี่
จะใช้ใช้ไปเลยใช้ใช้ไปก่อน
สโคปอะไรวะ
สโคปคอมแพคสโคปไหม
เพราะว่าเพราะว่าเวลายิงไกลๆมันจะได้แม่นๆ
เอาปะไม่ค่อยยิงไกลอยู่แล้วเอาเอาคืนไป
เออ
เอาเอา
มันจะวิ่งเข้าให้มันวิ่งมา
อืมกูนี่มาแล้วอยู่ข้างๆกูเนี่ย
ชอบยิงไกล
กูชอบยิงใกล้ๆ
มันเข้า มันเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
ฮันฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ที่ผมถืออยู่อ่ะเลือดเลือดผมเหลือที่มือนะฮันนี่ที่ผมถืออยู่นี่ตีร้อยเต็ม
เฮ้ยระเบิดเหี้ยไอ้สุด
ตีแม็กผมร้อยเต็มนะ
โอเคโอเคไอ้มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
อุ้ย
มันปาระเบิดเยอะจังวะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวอุ้ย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 เลือดเหลือที่ตีแล้วตายแน่นอนไม่ต้องห่วงแป๊บ
เทพตัว
กูหมอบแป๊บ
ระเบิดแม่งเยอะจังวะ
เก็บ เฮ้ย
เพิ่มเลยเพิ่มเลยให้แล้ว
โอ้ปั๊มมันเด็ดให้เลยเหรอ
เออ
ผมกะจะไปตาย
อย่าเลย
จะได้ไปอ้อมหลังมัน ใส่เกาะแม่งเลย
พอไม่ได้หรอกมีมีอยู่สี่ห้าตัวข้างนอกอะ
ใส่เกาะของแม่งนี่แหละบวกไม่ตายละยังไงก็แตก มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้าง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 เนี่ย
ไม่ผมโดนใครยิงไม่รู้อ่ะ
นู้นไงจากตรงนู้นไง
นู่นไงจากตรงนู้นอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมโดนใครยิงไม่รู้เนี่ย
ตรงนู้นไงนู่นน่ะนู่นน่ะ
มันอยู่ด้านหลังนู่น เออ
บ้านฝั่งนู้นน่ะ
ไปต่อฝั่งนู้นใช่ไหม
ในคอน คอนเทนเนอร์ก็มี
หอสื่อสารก็มี
มันเข้าไปอีกแล้ว
เยอะจังวะ
แป๊บ เอ้ย